โลหิตของหนุ่มสุพรรณเสียงดีเสรีรุ่งสว่างวันนี้ได้มีโอกาสมาพบปะกับบรรดาพี่น้องนักเพลงท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่าน ขอเสียงปรบมือจากทุกท่านให้การต้อนรับกับสุดยอดนักร้องหนุ่มเสียงเด่นน้องเบ้น รุ่งสว่างครับ
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษี ผู้มี วิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตราขอให้เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาแขวงเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิด ขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกใครเห็น ต้องงง กราบหลวงพ่อคง ลงนา จะงาม เสรี ไม่หลอดขอพรตลอดโปรดสุข ขอ จงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง กราบหลวงปู่โตผมรังสี ที่วัดระฆังขอให้ลูกดัง กังวานสักคน สิบนิ้วพนมแล้วก็ ลองกราบแทบบาทพอแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่ เมืองชนวอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี
ทุกความรักทุกความเมตตาที่แฟนเพลงเคยมอบมาให้ต้นขอเสียงปรบมือกับน้องเบ้น รุ่งสว่างด้วยครับ
สวัสดีครับ สิบนิ้วพนมแล้วก็ ลงกราบ
ขอบคุณมากครับ
แทบบาทพอแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่ เมืองชนวอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี
กำลังใจใส่รอยยิ้มและเสียงปรบมืออีกสักครั้งให้กับน้องเบนรุ่งสว่าง
ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณเสียงตบมือนะครับวันนี้ก็ดีใจนะที่ได้มาร้องอีกครั้งหนึ่ง
ดีใจมากแม่
ดีใจมาก <laughs> โทรไปรีบเอาเลย
รีบตกลงเลยใช่ไหม
ก็ ปกติก็ปีก่อนนู้นใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
ที่ว่าพ่อมาร้องด้วย
ครับ
บางท่านสงสัยว่า
ว่า
เอ๊ะลูกชายเสรีจริงๆหรือเปล่า
อืมทำไมอ่ะ
เขาก็มองหุ่นผมก็คงจะไม่ใช่ลูกชายเสรีมั้ง
เขาเขานึกว่าเบนเป็นลูกชายใครฮะ
เมื่อกี้อ่ะพี่ผมยืนอยู่ข้างเวที
เออเป็นไง
พอพี่ประกาศว่าเดี๋ยวพบกับลูกชายเสรีรุ่งสว่าง
อ่าฮะ
มีคนไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไปสะกิดผมข้างหลังเนี่ย
ว่า
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมึงลูกใครลูก
อ่าฮะ
ผมก็เลยบอกว่าผมลูกพ่อเสรีรุ่งสว่างครับ
เออแล้วก็ว่าไง
เขามองหน้าว่าโอ้โหไอ้ชิบหายกูนึกว่าลูกไวยพจน์
เดี๋ยว มันดูตรงไหนโอ้เข้าใจแล้วล่ะ
หุ่นผมเหมือนเฉยๆไม่รู้ลุงพจน์ไปเดินเฉียดบ้านผมเปล่าก็ไม่รู้
คุณจริงอ่ะ นี่ไอ้อย่างนี้เดี๋ยวพ่อกับแม่แกก็ทะเลาะกันแล้ว
ก็ได้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะตอนนั้นก็มากับพ่อนะครับขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้นะฮะ
ครับ
มีศิลปินเยอะเลยใช่ไหม
เยอะวันนี้เยอะทีมงานตลกชุดใหญ่มากันเพียบ
โอ้วันนี้มีน้าผมมาด้วย
ใครสิ
น้าสุดที่รักของผมอีกหนึ่งคนนะครับน้าสุ
อ๋อนาโซ
สุนารีราชสีมานะฮะ
ปกติทุกวันนี้เขาเรียกกันแม่หมดแล้วนะ
ผมเรียกน้า
อ๋อเรียก
<laughs> วันนี้ถ้าเกิดฟังไม่จุใจนะครับผมมี
อ่ะ
วี ซี ดี
อ๋อ
ของคุณพ่อมาด้วย
แม่ขอขอดูตัวอย่างหน่อยสิเอาทีนี้นะตอนที่แรกเลยมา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 
นี่ เอามาดูหน่อย
เอาเอามาดูเฉยๆเหรอ
อืม
เวทีแล้วก็โตขึ้นสักเดินแทบไม่ทันแล้วเวที
บอกให้เลยฮะวันนี้มียี่สิบชุดจริงๆ
อ๋อนี่คืออัลบั้มชุดเพชรแท้
ครับ
จากเสรีรุ่งสว่าง
ฮะ
ให้บรรดาพี่น้องอันนี้เป็นรำวงใช่ไหมลูก
ลำวงครับ
อ่าเป็นรำวงเป็นผลงานเพลงรำวงที่ทำดนตรีใหม่เนื้อหาผลงานเพลงดังที่เราเคยรู้จักผมประกาศชื่อเพลงให้ฟังนิดหนึ่งก็แล้วกันมีผลงานเพลงจดหมายจากแนวหน้าสำรวยลืมคำวันนี้สวยกว่าเมื่อวานอิจฉาตายายชวนน้องแต่งงานยมบาลรอเดี๋ยวยมพบาลรอเดี๋ยวไม่อ่านยมบาลยมพบาลรอเดี๋ยวนะฮะตัดสินมหาราชสงสารเมียเป็นต้นสิทธิงานเพลงสนุกสนุกเป็นรำวงย้อนยุคร่วมสมัยเสรีรุ่งสว่าง
เป็นชุดใหม่ของคุณพ่อนะไม่มีขายตามแผงท้องตลาด
ของตลาด
นะ
ก็มีเฉพาะหน้าเวทีไปเล่นที่ไหนก็เอามาจำหน่ายขายตรงให้พี่น้องว่างั้น
ใช่ครับ
ตอนนี้หัวหน้าเสรีก็มีลำวงด้วยใช่ไหม
มีฮะวันนี้เล่นอยู่ที่บางเลน
เดี๋ยวเบ้นก็ต้องไปช่วย
ใช่ฮะเดี๋ยวผมต้องเดินทางต่อไป
นะครับอ่ะ เท่าไหร่สิ
ชุดละหนึ่งร้อยบาทครับ
ชุดละหนึ่งร้อยบาท
วันนี้มี ยี่สิบแผ่น
ยี่สิบชุดอ่ะ
ทั้งหมดยี่สิบชุดก็ในรถมีอีกสองลัง
งั้นรอซื้อในรถเถอะอ่ะยี่สิบชุดฝากด้วยยกมือกันแล้วกันเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เดินจำหน่ายขอบคุณมากครับ
อ่ะ อยากฟังผลงานเพลงอะไรของคุณพ่อนะขอขึ้นมาได้เดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังนะครับฟังเพลงต่อเลยไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
ครับผม เชิญฮะ
ผลงานเพลงเทพธิดาผ้าสิ้นนะฮะ
ดอกไม้การกุศลเหมือนเดิมเช่นเดิมนะครับอยู่เรทตรงนี้สิบบาทแล้วก็ตอนนี้เดินจำหน่ายอยู่หนึ่งร้อยบาท
ขอบพระคุณช่อดอกไม้ด้วยนะฮะ ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดา ของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้า สวย ด้วยแดดแรง แก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเฮอ เติมต่อดินสอ ช่างขยันการเรือนมิแท้เชื่อหน้าที่สิ่งที่ดีที่ควร เฝ้าแต่นอหอมนวลหอมหวนชวนลมทุ่งหนุ่มก็มุ่งหมายปอง ช่าง ลงเข้าเรือนให้ฟังแม่เตือนให้ไตรตรอง หากชาย บอกครวนเจอ เหลืองเร แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา จะบานคอยพระบานคอยเน ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล จะได้ไหมเจ๊
อะไรเหรอ
คอยได้ไหมเห็นนับนานแล้วเลย คอยได้ไหมคนดีผมก็ลุ้นอยู่นั่นแหละ พ่อเคยพูดหลายที
หาแบงค์ยี่สิบไม่เจอ
มีแม่บานเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกผู้หันดูนางแม้เลือกนางดูแม่ นั่นแหละแน่เข้าที่ บ้านเรือนสะอาดตา ผู้ จาสนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำที่จนละทง สะเทือน
ขอบคุณที่การสนับสนุนกับงานเพลงของน้องเบนและก็คุณพ่อเสรีรุ่งสว่างขอบคุณที่ร่วมทำบุญกันสำหรับท่านของดอกไม้การกุศลช่อละสิบบาทสิบบาท ซื้อยี่สิบบาทได้ร้องนักร้องสองคนครับท่าน
ได้แล้ว
ได้แล้ว
แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สระ จะบานคอยพระบานคอยแน่ ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหม คนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว
ขอบคุณน้าสาวด้วยจ้า
หากเลือกบัวดูหางแม้เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที่ บ้านเรือนสะอาดตา ผู้ จา สนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำที่จนละทง สะเทือน ตบมือดังๆด้วยนะครับ
ผ่านไปหนึ่งผลงานเพลง
เดี๋ยวขอบอกก่อนเลย
ว่า
บางท่านเนี่ยเห็นผมรับรางวัลใช่ไหม แล้วผมไม่ก้มไม่สุดไม่อะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนรังเกียจแฟนเพลงเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ผมไม่ได้รังเกียจผมไม่ได้หยิ่งนะฮะ
ครับมันเป็นเพราะ
สาเหตุที่ผมก้มไม่ลงเพราะว่าติดธงครับ
อันนี้เป็นความจำเป็น
มันก้มไม่ลงจริงๆประทานอภัยด้วย
มัน ประธานโทษทานแล้วไม่ถ่ายนะครับ
อ่ะฟังเพลงต่อเลยนะฮะ ยังไงฝาก วี ซี ดี ไว้ด้วยนะครับชุดละหนึ่งร้อยนะฮะ
จ้ะ
ผลงานเพลงอมตะอีกหนึ่งเพลงนะครับ
เรียกพี่ได้ไหม
เรียกพี่ได้ไหมนะฮะ ขอบคุณทีมงานนักดนตรีนะอาจารย์สมชายเพียรชัยนะครับ ครับผม เรียกพี่ ได้ ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า ถ้าเรียกอา ลดมา พันเรียกลุงเลิกกันไม่ให้สัก มันแน่นอน ผมพี่ขาวมันดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่ค่อย พักผ่อน เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนขวัญตากินกล้วยน้ำว้าและครึ่งหวี ทุกวัน เกิดนานไป นี้ หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่ม
มันก็ไม่ลงจริงๆ
ชะกัน อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวันท่านยมบาล จะให้ไปไหน ก็ ไป ขอบคุณมากครับ อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อยคนหนุ่มเรือน้อยขอ กำลังใจ ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวายแทบหมดความหมายของชาย ชาตรี ขอบคุณพวงมาลัยนะครับขอบคุณเงินรางวัลทุกท่านนะครับ
เงินที่น้องเบ้นได้ก็ไม่ทำอะไรนะครับเอาไปใช้นะฮะ
แน่นอนละพี่ ผมพี่ขาวมันดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่ค่อย พักผ่อน เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนฝันตากินกล้วยน้ำว้าและครึ่งหวี ทุกวัน เกิดนานไป นี้ หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวันท่านยมบาล จะให้ไปไหน ก็ ไป อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อยหนุ่มเรือน้อยขอ กำลังใจ ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวายแทบหมดความหมายของชายชาตรี
เรียกพี่ได้ไหม
โอ้ไปดังๆด้วยนะครับเห็นพี่คนนี้เขาออกมาเต้นก็ จัดจังหวะ โยกๆขึ้นมาหน่อยละกัน
ได้จัดไป
ผลงานเพลง Amazing สุพรรณใช่ไหมอาจารย์
Amazing สุพรรณแล้วต่อด้วยอะไรของอาจารย์ด้วยเพราะวันนี้เราไม่ได้เล่นตามโน้ตเราเล่นแบบ by heart ขอมาก็จัดให้คือเล่น ปกติจะมีโน้ตกับมีแนะ
ครับ
อ่ามีโน้ตคือนักร้องเตรียมมาหรือวงมีมีแนะคือบอกเพลงไปนักดนตรีคุณภาพเขาเล่นได้เป๊ะชุดนี้
อ่า สุดยอดฮะชุดนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว
บางทีไปดูบางวงได้เห็นนักร้องรับเชิญเอ๊ะทำไมนักดนตรีเขายืนไว้อะไรเพราะเขาเล่นไม่ได้แต่ทีมนี้ไม่ต้องกลัวเล่นทุกคืนทุกงานท่านจะเห็นอยู่ว่าไม่มีการยืนไว้อะไรทุกกรณี
<laughs> ใช่ ครับผม
นี่คือดนตรีคุณภาพจัดไป
อ่ะ สามชา รอแป๊บหนึ่งแม่ ผลงานเพลงอิจฉาตายายนะอยู่
เอาอีสานตายายจ้ะ
ในชุดเพชรแท้คู่ห้านะครับฝากไปด้วยนะครับ เราชาวดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจมองดูดาวเรียงที่ไรสวยงามจับใจอยากไปไขว่คว้าเธอ เห็นดาวคู่ฟ้า รักข้าคงเกิดทำคืนฉันนอนละเมอ
ค่ำคืนและฉันนอนละเมอ
เออระพึงคะนึงคิดถึงนาง
เพ้อเพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนา
โบราณตำนานกันมาเล่ากันไว้ว่าที่ฟ้าฟ้าไกลดวงจันทร์มีตามียายรักกันอยู่ไปช่วยทำไรนา ถ้ามองอิจฉาเมื่อไรจะได้ ขวัญตาอยู่เคียงข้างกาย
ขวัญตาอยู่เคียงข้างกาย
เหมือนตายายที่บนจันทรา
เหมือนตายายละที่บนจันทรา
เดือนดาว ลมเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามนเดินฝน ร่ำรวยเงินทองซื้อเจ้าไป
ตอนนี้สุนารีราชสีมาเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะหาที่นั่งตามอัธยาศัย เอาละลอง
อาจารย์เรือ เห็นว่าเป็นดีโลกต้องร้าวร้อนเดี๋ยวจะตกนะแม่ เจอไหม น้ำตาหล่นไหล เดี๋ยว ขอรับรางวัลสักสามชั่วโมงนะ
ไว้ ของเราเพียงชาวดิน
ช้ำจนชินแล้วพระสิ้นเดือนดาว
ช้ำจนชินละพระสิ้นเดือนดาว
ขอบพระคุณเงินรางวัลจากคุณแม่ด้วยนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะฮะ ขอบคุณแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีด้วย โอ้โหสุดยอดเลย
ขอบคุณท่านละไม้ทุกดอกด้วยนะครับถือว่าได้ร่วมกัน ต่อยอดทำบุญสร้างร่วมเราด้วยกัน
เดือนดาว ฉันทนหนาวเมื่อกลางฟ้ามนเธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป
ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะฮะสำหรับ จี ซี ดี
ดวงจันทร์ในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่พี่คงต้องร้าวร้อนเธอไปไกลบางอ่อนจะนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาก็ไหลร่วงลงหัวเขาโทเราแค่เพียงชาวดิน
โทษเราแค่เพียงสาวดิน
ช้ำจนชินแล้วก็สิ้นเดือนดาว
ซ้ำจนชินละพระสิ้นเดือนดาว อิจฉาตายายผ่านไป
ต่อเนื่องไปเลยกับ Amazing สุพรรณ
จ้า
ขอบคุณเงินรางวัลนะฮะแล้วก็พวงมาลัยนะครับทำบุญกับทางวัดนะฮะทางด้านช่อดอกไม้นะฮะ
ฝั่งขวาเวทีจ้า
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานาน เพลงแซวหนุ่มสาวขอและดูดาวบรรหารเจดีย์งามล้ำของโบราณโบราณเขามีงานทุกกฐิน เชิญยอดหญิง Amazing สุพรรณบุรี เมืองคุณแผ นทั่วแดงกระชอน ตำนานรักตอนเจ้าช้างตัวดี วันละแขนยังหัวล้านอาลาคาพาเศรษฐีใช้เล่เล่นของยังวันทองคนดีผู้ชีวีคุณแท้ เรื่องเล่าขานเป็นตำนานลำเลือทั่วแดนขอบคุณมากครับ ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำสวรรค์ตำต่ำละดูไทยทรงดำลำแค่ ปูกำหักหวานแต่ แต่แรงแต่แต่ หนุ่มสาวก็ มาล้อมวงลำแขกเลี้ยงเราแบนเราสี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันละบรรหารบุรี เมืองคุณแผนทั่วทั้งแดงกระชอน ตำนานรักตอนเจ้าช้างตัวดีวันละแขนยังหัวล้านอาลาคาพาเศรษฐีใช้เล่เล่นของยังวันทองคนดีผู้ชีวิตคนแพ้ เรื่องเล่าขานเป็นตำนานลำเลือทั่วแดน ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำสวรรค์ต่ำต่ำละดูไทยทรงดำลำแค่ กูกำหักหวานแต่ แต่แรงแต่แต่ หนุ่มสาวก็ มาล้อมวงลำแขกเลี้ยงเราแบนเราสี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันละบรรหารบุรี ปรบมือดังๆให้กับแดนเซอร์ด้วยนะครับ
อ่าไปครับไปช้าๆอ่ะเดี๋ยวฝากผลงานเพลงซึ่งผลงานเพลงหวานๆหน่อยแฟนเพลงขอมาเมื่อกี้อยากบอกอยากฟังมากล่องเรือหารัก
บทเพลงของลุงแอลยอดรักสลักใจนะครับขอมาจัดให้เลยนะฮะ
จ้า อ่าขอบคุณมากครับล่องเรือหารักครับเพิ่งขอมาเราจัดให้
อีกสักครู่พบกันแน่นอนนะกับ นางสุนารีราชสีมานะครับแล้วก็ ทีมงานตลกด้วยนะฮะ ล่องเรือมาหารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำ และร้อยลำแคว สองสายตาแล หาหญิงรักจริง หนึ่งนาง พี่สมสารหารักบ้าน ไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้างโรคไม่สวยไม่รวยสตังค์ เชื่อเถิดนางที่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า อินทาคู่โพเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกลุ่มแด เดียว ไรคู่เกี่ยว จอดเรือ เววา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อ กราน ดง คนรักผมรักผมน้อยหน้า จอดท่าไหนสาว ไม่นำพา วาสนา มีน้อย ลอยไป ตามเรือ น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หญิงพาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนลุ่มแด เดียว ไรคู่เกี่ยวจอดเรือ เววา หนุ่มชาวเรือผิ วเนื้อ กลาง โลก คนรักผมรักผมน้อยนา จอดท่าไหนสาว ไม้นำพา วาสนา มีน้อย ลอยไป ตามเรือ
รับแบงค์อีกสักใบก่อนกลับ ก่อนไปบางเลน
ขอบคุณ ขอบคุณพี่สาวนะครับ พี่สาวมาจากนี่เอ่อ บ้านอยู่ไหนวะ
อ้าว เห็นเห็นเหมือนจะสนิทกันเป๊ะเลย
สายหนึ่งสายหนึ่ง โอเคก็ผ่านไปกับหลากหลายผลงานเพลงนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคณะกรรมการวัดนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่แว่นด้วยผู้ประสานงานนะที่ให้ผมได้มาร้องเพลงนะครับก็ปีหน้าก็อย่าลืมนะ
ครับ ครับ บอกใคร
บอกพี่แหละ จะได้มาร้องอีกนะครับ
อ๋ออยากมาแล้วอบอุ่นใครมาที่นี่อบอุ่นหมดขอบใครฮะผมใช่ไหมฮะเห็นเห็นสิ
อ๋อพี่แว่นพี่แว่น ให้ผมให้ผมเหรอ
เออให้คนตัวใหญ่ก่อน
ขอบคุณมากครับ
คนตัวเล็กแต่ผมเลี้ยงอาหารสักมื้อสองมื้อก็ก่อน
ขอบพระคุณทุกท่านที่มาให้พวงมาลัยทำให้ผมได้ออกกำลังกายด้วยลุกนั่ง ครับเดี๋ยวให้พบกับศิลปินท่านต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยที่ซื้อ
ครับ
วี ซี ดี ไปนะฮะขอบคุณทุกช่อดอกไม้แล้วก็พวงมาลัยเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาร้องให้ฟังใหม่นะครับฝากไว้ด้วยฮะเบ้น รุ่งสว่างครับสวัสดีครับ
น้องเบ้น รุ่งสว่างครับขอบคุณมากครับ